ผมเหนียวมากอีดอก สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Fun Fact with Fafa อีกครั้งหนึ่งนะคะ episode ที่แล้วเราทำเกี่ยวกับเทพ สิบสอง ตัวท็อปบนโอลิมปัส แล้วก็มีคน request เข้ามาว่าอยากฟังเรื่องราวเต็มๆของเทพฮิฟิวทัส วันนี้เลยมาทำให้ดูกันค่ะ เทพฮิฟิวทัสเป็นเทพแห่งอะไร และเรื่องราวของเขาทำไมถึงน่าสงสาร อยากรู้ไปฟังกันเลยค่ะ ฮิฟิวทัสเป็นเทพแห่งการตีเหล็ก เทพเจ้าแห่งไฟ และช่างประดิษฐ์อาวุธแทบจะทั้งหมดของเทพทุกๆองค์ แล้วก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าเขามีหน้าตาที่ค่อนข้างอัปลักษณ์ แล้วก็ยังพิการอีกด้วย มันก็เลยทำให้เขาไม่ค่อยมีราศีของการเป็นเทพสักเท่าไหร่ อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะ แต่ว่าผู้แต่งเขาเขียนบรรยายไว้แบบนี้จริงๆ ชื่อทางกรีกของเขาก็คือฮิฟิวทัส ซึ่งมันแปลตรงตัวแปลว่าผู้ง่อยเปลี้ย ผู้มีเท้าคด ฮีดอกใจร้ายมากตั้งชื่อ ส่วนชื่อทางโรมันของเขาก็คือวอลเคนนั่นเอง อาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างลักษณะของเขาก็คือเป็นเทพที่เดินขากระเพกขาไม่เท่ากัน แล้วเวลาเดินก็จะถือพวกเครื่องไม้เครื่องมือช่างอยู่ตลอดเวลา และพวกช่างที่ทำงานกับไฟเนี่ยมันก็จะทำให้สภาพของเขาค่อนข้างแบบเหงื่อโซกๆ เหนียวเหนียวแล้วมองแล้วแบบได้กลิ่นอะไรแบบเนี้ย เขาเนี่ยเป็นลูกของเทพซุสกับเทพีเฮรา ตอนที่เขาเกิดเนี่ยเขาเกิดออกมาจากหัวของเฮรา คือเคสเดียวกับอาธีนาที่เกิดออกมาจากหัวของซุสเลย แต่ตอนที่อาธีนาเกิดมาจากหัวของซุสเนี่ยเฮรารู้สึกแบบหมั่นไส้อะคิดว่าตัวเองคลอดลูกจากหัวได้คนเดียวเหรอ นางก็เลยไปคลอดลูกจากหัวบ้าง แล้วก็ออกมาเป็นฮีฟิวทัส เสร็จแล้วนางก็แบบฟิน ชนะละ ผู้คนที่กราบไหว้นางเนี่ยมันก็มี เพราะนางเป็นถึงหนึ่งในสิบสองเทพตัวท็อปบนโอลิมปัสใช่ไหม เหล่ามนุษย์ที่กำลังเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม การช่าง การประดิษฐ์เนี่ยก็พร้อมใจกันนับถือนาง โดยเฉพาะในกรุงเอเธนส์ฮิฟิวทัสได้รับการนับถือเป็นอย่างมากจนเกิดเป็นลัทธิบูชาฮิฟิวทัสเลยก็ว่าได้ ส่วนกลางของลัทธิเนี่ยมันจะอยู่ที่เมืองแลมนอสหรือลีมนอสมันเป็นเกาะในประเทศกรีซที่ตั้งอยู่ตอนเหนือของทะเลอีเจียน แล้วก็ถือว่าเป็นเกาะที่ใหญ่อันดับแปดของกรีซเลยก็ว่าได้ คือนางก็มีของนะ มาดูเรื่องราวที่น่าสนใจกันดีกว่า เรื่องในครอบครัว ในตอนแรกที่ฮิฟิวทัสเกิดมาเนี่ยนางก็ไม่ได้ว่าหน้าตาน่าเกลียดหรือพิการอะไรขนาดนั้นหรอกนางก็เหมือนเทพทั่วๆไปนี่แหละ แต่อย่างที่รู้ๆกันว่าซูสกับเฮราพ่อแม่ของฮิฟิวทัสเนี่ยตีกันตลอดเวลาแปดครั้งหลังอาหาร เพราะว่าผัวเจ้าชู้มากไปไข่เลี่ยราดไว้ทั่วโลก ส่วนเมียก็ขี้หึงขี้วีนตามไปวีตามไปสาบผู้นี้ทุกคนทำให้มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ซูสกับเฮราคือกำลังตบตีกันเลยอะแล้วฮิฟิวทัสมันเห็นฮิฟิวทัสก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่อยากให้แม่โดนทำร้ายก็เลยอยากจะเข้าไปช่วยเฮราเห็นลูกวิ่งถลาเข้ามาในเหตุการณ์มันก็เกิดพาแล้วก็นึกโมโหฮิฟิวทัสไปด้วยว่าทำไมวิ่งเข้ามาทำไม ก็เลยจับฮิฟิวทัสเหวี่ยงออกไปจากโอลิมปัสตกลงไปที่เกาะแลมนอส จากนั้นก็ทิ้งให้ฮิฟิวทัสอยู่ที่นั่นตามลำพังเก้าวันเก้าคืนฮิฟิวทัสที่แบบเจ็บตัวก็เจ็บเพราะว่าโดนเขวี้ยงลงมาอย่างกับหมูกับหมา แต่มันก็ไม่เท่าเจ็บใจของลูกที่มันแตกสลาย นางก็เลยแบบเออแม่เอาละ ไม่กลับขึ้นไปละรำคาญกูอยู่ที่นี่แหละฮิฟิวทัสก็เลยสร้างวิหารเพื่ออยู่อาศัยที่นั่น และในละแวกนั้นเนี่ยมันมีพวกไซคลอปส์หรือพวกยักษ์ตาเดียวอาศัยอยู่ พวกยักษ์ก็เลยมาถวายตัวรับใช้ฮิฟิวทัสอ่ะและทีนี้วันดีคืนดีฮิฟิวทัสมันก็เกิดนึกขึ้นมาได้ว่าที่กูต้องตกมาอยู่สภาพแบบนี้มันเป็นเพราะใคร ก็เพราะอีพวกเทพไง ใช่ อีพวกตัวดี เดี๋ยวมึงเจอกู นางว่างี้ ฮิฟิวทัสก็เลยอยากจะล้างแค้นให้ตัวเอง นางเลยไปรวบรวมพวกไซครอฟแล้วก็ให้มาช่วยสร้างบัลลังก์สีทองโออาขึ้น จากนั้นก็ส่งเคอรี่ขึ้นไปที่โอลิมปัส เดาได้ไหมว่าส่งให้ใคร ก็ให้อีแม่ตัวดีเฮราไง แน่นอนอยู่แล้ว พอส่งขึ้นไปปุ๊บเฮราก็เซ็นรับของจึ๊กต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 ึ๊กแล้วก็เปิดกล่องมาเจอกับบัลลังก์สีทองโออาสวยงามมาก นางก็เลยอดใจไม่ไหว ขอนั่งสักหน่อย ดูซิว่ามันจะสบายไหม พอตูดสัมผัสกับบัลลังก์เท่านั้นแหละบัลลังก์ก็ดีดตัวออกแล้วก็ปัดไปปัดมารวบตัวเฮราไว้รัดตรึงไว้กับบัลลังก์นางไม่สามารถกระดิกกระเดี้ยอะไรได้เลย นางก็เลยตกใจแล้วก็กรีดร้องขอความช่วยเหลือใช่ไหมแบบอีดอกอะไรคะเนี่ย ช่วยกูก่อนช่วยกูด้วย เหล่าเทพที่อยู่แถวนั้นก็พากันมาช่วยเฮราแต่ไม่ว่าจะทั้งดึง ทั้งยุด ทั้งยื้อบัลลังก์ก็ไม่มีทีท่าว่าจะปล่อยตัวเฮราออกมาเลย พวกเทพก็เลยมานั่งประชุมด่วนกันว่าเอาไงดีวะกลไกเลิศๆแบบนี้มันมีแค่ฮิฟิวทัสเท่านั้นแหละที่ทำได้ แล้วก็คงมีแต่ฮิฟิวทัสเท่านั้นที่สามารถแก้กลไกนี้ได้เช่นกัน แต่ฮิฟิวทัสมันงอนพ่องอนแม่ไม่ยอมขึ้นมาบนโอลิมปัสจะให้ทำยังไงดี ประชุมไปประชุมมาก็หันไปเห็นเทพไดโอไนซัสที่เป็นเทพแห่งไวน์ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่า เออ ก็ให้ไดโอไนซัสไปมอมเหล้าฮิฟิวทัสแล้วก็หลอกล่อให้ขึ้นมาที่โอลิมปัสสินี่คือวิถีของเทพเหรอวะไดโอไนซัสมันก็แบบ ได้จ้า เมาไงจากนั้นก็ลงไปมอมฮิฟิวทัสด้วยไวน์องุ่น พอฮิฟิวทัสเมาเนี่ยก็พาเขาขึ้นมาที่โอลิมปัสได้สำเร็จ ฮิฟิวทัสนี่กำลังกลุ่มกลุ่มเมาเมาแบบ <coughs> อย่างเงี้ย ก็แบบอ่ะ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 แก้ให้ก็ได้ สุดท้ายก็แก้กลไกได้สำเร็จและเฮราก็หลุดเป็นอิสระจากพันธนาการนั้น จากนั้นไดโอไนซัสเนี่ยก็จับเฮรากับฮิฟิวทัสมานั่งคุยกันอารมณ์แบบ วงเล่าอะว่าแบบเออเป็นแม่เป็นลูกกันเนาะก็ดีๆกันไว้จะมาทะเลาะเบาะแหวงกันทำไมรักกันเข้าไว้สิพอได้รับฟังคำของไดโอไนซัสก็ทำให้ทั้งสองได้สติแล้วก็รู้สึกปล่อยวางจากนั้นก็กลับมาคุยกันแล้วก็ดีกันอีกครั้งเฮล่าก็แบบลูกกลับมาอยู่บนโอลิมปัสกันเหมือนเดิมเถอะอีฮิฟิวทัสที่เจ็บแล้วจำแบบอีดอกมึงเคลี้ยงกูลงมาจากโอลิมปัสแกกูไม่ได้หนีมากูไม่กลับขึ้นไปหรอกแต่ถ้ามีประชุมมีอะไรที่มันสำคัญก็เรียกละกันเดี๋ยวขึ้นมาประชุมด้วยแต่จะให้อยู่ก็ไม่เอาเฮราที่ก็รู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองทำผิดต่อลูกลูกมันคงเหลืออดแล้วแหละก็เลยจำยอมปล่อยให้ฮีฟิวทัสเนี่ยไปอยู่บนโลกแล้วเวลามีประชุมใหญ่ๆก็ค่อยเรียกฮีฟิวทัสขึ้นมาความดีความชอบที่ฮีฟิวทัสสามารถปลดล็อกให้เฮราเป็นอิสระจากพันธนาการได้นั้นเนี่ยทำให้ซุสมอบอโฟไดตี้ให้แต่งงานกับฮีฟิวทัสเป็นของรางวัลซึ่งอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าอโฟไดตี้ไม่เคยมีใจให้ฮีฟิวทัสเลยแล้วก็เล่นชู้อยู่ตลอดเวลา น่าสงสารพอฮิฟิวทัสกลับมาที่โลกก็สร้างโรงงานช่างขึ้นที่ตีนภูเขาไฟ และผลงานเด่นๆของเขาเนี่ยก็มีอัศนีบาทให้กับซูส ทำหมวกให้กับเฮอร์มิส ทำศรให้กับคิวปิด แล้วก็ยังทำประตูล็อกให้ห้องนอนของเฮราอีกด้วย สารพัดช่าง โดยรวมนะนี่มองว่าฮิฟิวทัสเป็นเทพที่น่าสงสาร เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาก็เหมือนเกิดมาจากความอิจฉาริษยาของแม่ที่มีต่อพ่อใช่ไหม และยังโดนกระทำโดยแม่ของตัวเองอีกเขวี้ยงลงมาทำให้ตัวเองหน้าตาน่าเกลียดไม่เหมือนเทพคนอื่นๆ แล้วแถมมีเมียเนี่ยเมียก็เล่นชู้ตลอดเวลาก็คือ แต่ถึงยังไงนะก็ถือได้ว่านางได้ทวงสิทธิ์ของตัวเองคืนมาโดยสมบูรณ์ ถึงแม้ว่านางจะไม่ได้อยู่บนโอลิมปัส แล้วก็มาอาศัยอยู่ที่โลกมนุษย์เนี่ยนางก็มีผลงานโดดเด่น แล้วก็เป็นที่ต้องการของเทพทุกองค์ เพราะว่านางเป็นคนทำอาวุธต่างๆให้กับเทพทุกคน ซึ่งเรียกได้ว่ามันเป็นหน้าที่ที่สำคัญมากๆ นางก็เลยยังคงความเป็นเทพหนึ่งในสิบสององค์ มีความเก่งกาจแล้วก็เป็นช่างฝีมือที่ดีที่สุดในโอลิมปัส จบ และนั่นนะคะก็คือเรื่องราวคร่าวๆของเทพฮีฟิลทัส เทพแห่งช่างตีเหล็ก เทพแห่งไฟ แล้วก็เทพแห่งการประดิษฐ์ต่างๆ นานา น่าสงสารไหมนางน่าสงสารนะ เป็นเทพแต่ว่ามีชะตาชีวิตที่ค่อนข้างไม่ได้สวยหรูแบบเทพคนอื่นๆ ซึ่งเทพคนอื่นๆก็ไม่ได้มีสวยหรูเหมือนกันแล้วแหละ แต่ว่านางน่าสงสารนะมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันก็ได้ และถ้าอยากฟังเรื่องของเทพองค์อื่นๆใน สิบสอง เทพตัวท็อปโอลิมปัสเนี่ย ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เช่นเดียวกัน วันนี้ลุคหวานๆนะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆ subscribe เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนในทุกๆการอัปเดตด้วยนะคะ เรามาเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้ bye